หลังจากที่ลุงอุดรได้พบกับการเรียนรู้ครั้งใหญ่
พอไปศีรษะโศกมาผมนึกแล้วอายตัวเองอะคิดเลยว่าผมต้องทำให้ได้เลิกเหล้าเลิกเป็นหนี้ ทำแบบพอตัวทำแบบว่าใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุดคิดว่าไอ้ตัวไหนมันตัวประหยัด
เปลี่ยนไปเยอะ ขยันขึ้น
มีสติอะ เอาคุณธรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือผมวิธีหนึ่ง
เมื่อได้สติจึงเลิกเหล้าเลิกโลภเลิกทะเลาะหันมาช่วยกันทำงานขันแข็งทำเท่าที่ทำได้พอตัวพอกินพอเพียง ตั้งต้นใหม่เมื่อตอนอายุ 55 ด้วยเงินติดตัวไม่กี่ร้อยบาทใช้ความรู้ในการทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพที่ได้จากศูนย์เรียนรู้ศีรษะอโศกมาลดต้นทุนการผลิตร่วมกับความรู้จากประสบการณ์ตนเองอย่างเชื้อเห็ดที่หมดอายุแล้วก็ไปขอจากโรงเพาะมาทำเป็นปุ๋ยดินระเบิดเร่งความเจริญเติบโตให้กับพืชผักทั้งที่ปลูกไว้กินเองและที่ปลูกไว้เพื่อขาย แตงกวาต้นน้อยที่เฝ้าดูแลทนุถนอมแปลงนี้จึงเป็นความหวังของครอบครัวที่จะปลดแอกจากหนี้สินงวดสุดท้าย
ได้ผลจริงๆเลยเนี่ยผมทำมาเนี่ยไปเศษละใช้หนี้ไปเนี่ย70,000 กว่าแล้วนะเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำง่ายจะตาย ผมคิดเลย ขอให้เรารู้จักทำให้รู้จักเก็บด้วย
เขาก็ดีขึ้นแล้วนะ อยากจะให้เขาดีไปอย่างเงี้ยดีขึ้นไปอีก
ตั้งใจให้ได้เลยว่า ชาตินี้จะไม่จนนะมันนึกในใจว่าอย่างเงี้ย
มีความสุขแล้วตอนเนี้ย
คือความสุขง่ายๆจากการค้นพบกุญแจไขประตูทุกข์ของชีวิต คือความพอดีพอเพียงที่จะนำชีวิตไปสู่การพึ่งตัวเองเป็นอิสระและค้นพบคุณค่าภายในตน
ผมเสียดายตัวเองก็คือว่าผมเนี่ยเพิ่งมาเจอทุกปลายชีวิตแต่หากว่าผมไปตั้งแต่อายุ40หรือ30กว่าๆนะ ผมทำอะไรก้าวหน้าไปเยอะ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับเลิกเหล้าเลิกจนสำคัญก็คือว่าต้องมีความรู้ครับคงจะต้องกลับมาถามพระคุณเจ้าอีกทีครับเรื่องของสติหรือการรู้ว่าเรานั้นเนี่ยเราควรดำรงชีวิตเราอย่างไร
ใช่ ใช่พร
ในส่วนของพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้ข้อคิดไว้ในเรื่องของสติเรียกสติกลับมาได้ยังไงครับ
ใช่พร คือในแง่สติเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่รู้เฉยๆนะครับสตินี่คือระลึกรู้หรือตระหนักรู้
ครับ
คือรู้จริงๆแล้วก็มีความรู้สึกพร้อมที่จะทำ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณอุดรบอกว่าพอได้สติแล้วมันเหมือนกับมีเครื่องมือทุกอย่างในแง่ของพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าสติเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้บอกว่าสติสัพพะปฏิยาจำปรารถนาสติในที่ทั้งปวงหมายความว่าไม่ว่าในแง่การงานทางโลก มีอาชีพหรือว่าในแง่ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือในแง่การปฏิบัติธรรมจำต้องใช้สติทั้งนั้นและในแง่สติเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดตัวเล่าเองเนี่ยเป็นตัวทำลายสติ ถามว่าแล้วจะทำให้คนที่ดื่มเหล้าได้สติได้ยังไงอันนี้ก็คือกระบวนการที่เข้าใจว่าเครือข่ายองค์กรงดเหล้ากำลังทำอยู่ที่ทางญาติโยมกำลังช่วยกันทำอยู่ช่วยกันกระตุ้นให้สังคมเกิดความตระหนักรู้เนี่ยคือการให้สติกับสังคมแล้วคนที่ได้รับ เมื่อได้ฟังข้อคิดความคิดอย่างนี้แล้วเกิดได้คิดได้ฉุกคิดขึ้นมามีสติแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆกลับเนื้อกลับตัวได้ภาษาพระเนี่ยท่านจะสอนกันอยู่ประจำบอกว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาสติมาหมาไม่กัดสติถูกฟัดจะกัดกับหมาคือถ้าเกิดสติมาปุ๊บเนี่ยมันหาทางเองเหมือนลุงที่ว่าเนี่ยหาทางกู้ชีวิตตัวเองกลับคืนมาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสติแล้วต่อให้มีปัญญามากองอยู่ตรงหน้าใครมาพูดจากรอกหูอยู่ก็ไม่ได้แต่สิ่งสำคัญสำหรับคนอย่างเราๆท่านๆที่กำลังช่วยกันให้สติสังคมเนี่ยต้องทำในใจไว้ว่าต้องทำบ่อยๆคือเราหน้าที่เราคือเป็นกัลยาณมิตรทำให้คนรู้จักคิดหรือเกิดโยนิโสมนสิการนั้นเราต้องทำมากเท่าที่เราทำได้ทำให้เต็มที่ด้านหนึ่งต้องนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งวันที่เขาบอกว่าชายหนุ่มคนหนึ่งแกหิวแกก็ซื้อขนมกินกินชิ้นที่หนึ่งไม่อิ่มก็ซื้อชิ้นที่สองกินชิ้นที่สองไม่อิ่มอีกก็ซื้อชิ้นที่สามกินเข้าไป ก็ยังไม่อิ่มอีกแต่ใกล้อิ่มเต็มทีพอซื้อชิ้นที่สี่กินเข้าไปปุ๊บแกอิ่มขึ้นมาหอนพออิ่มมาสติมาปัญญาเกิดแกตบหัวตัวเองทันทีเลยเปรี้ยงบอกว่าโอ๊ยเรานี่ไม่น่าโง่เลยเราซื้อขนมชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สามกินทำไมเนี่ย ซื้อขนมชิ้นที่สี่ชิ้นเดียวกินก็อิ่มแล้วรู้งี้ไม่ซื้อชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สามกินหรอกคิดโง่เลยเราถามท่านผู้การเอกวริศวรว่าคิดอย่างนี้ที่โง่หรือฉลาด
ชักไม่แน่ใจว่าชักสับสน
ไม่แน่ใจนะ คือ
ครับ
ถ้าจะพูดว่าโง่ก็กรุณาหันหน้าไปทางอื่นแล้วกันเนาะหันมาทางพระคือชายหนุ่มคนนี้อาจจะโง่หลายคนก็จะคิดอย่างนั้นแต่ว่าด้านหนึ่งเราทำงานเรากำลังให้สติคนสื่อสารความดีกับคนเราก็ต้องคิดอย่างนั้นไม่มีขนมชิ้นไหนไม่มีขนมชิ้นที่สี่ในโลกก่อนไม่ว่าจะกระบวนการเลิกเหล้าเลิกอบายมุขเลิกกระบวนการที่คนทำชั่วต่างๆเนี่ยมันไม่มีขนมชิ้นที่สี่เราต้องค่อยๆช่วยกันป้อนขนมให้สังคมทีละชิ้นทีละชิ้นอิ่มเมื่อไหร่ก็เลิกเหล้าเลิกจนได้เมื่อนั้นสำคัญคือเราต้องช่วยกันทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆ
กระบวนการตรงนี้คือกระบวนการที่สังคมจะต้องให้ความรู้ซึ่งกันและกัน
เจริญพร
หลายคนมองดูว่าพอเรามีปัญหาเราก็ใช้เหล้าเข้าไปทำให้เรากล้าอย่างที่
เจริญพร
หลวงพี่ว่าเนี่ยนะครับให้เรามีความกล้าพอกล้าเราก็เลยขาดสติ
เจริญ เจริญพร
มันก็เลยเป็นเหมือนกับวัฏจักรแห่งความเลวร้าย
ใช่ครับ
สิ่งที่เราน่าจะทำก็คือนำเอาหลักธรรมะเข้ามา